สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับรุ่น Wildtrak นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับราคาขายคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับก็จะเพิ่มราคาค่าสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นั้นเป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างแล้วก็ตัวรถนั้นมีออปชันอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวฝากระโปรงหน้านะครับก็ตัวนี้จะมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับ มาจากโรงงานเลยนะแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับอักษรคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยจะเป็นสีดำตัดขอบสีขาวนะครับตัวกระจังหน้าก็ เพิ่มไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวแบบที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวกันชนด้านหน้านะครับรุ่น Everest Wildtrak นะครับก็จะมีในส่วนของกันชนเนี่ยที่เป็นรูป ตัวคล้ายๆตัว H นะครับสีเทากาไฟแล้วก็ชั้นด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์นะครับพร้อมหูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะหกจุดนะครับด้านหน้าเองก็จะมีกล้อง รอบคันนะครับกล้องด้านหน้านะครับจะอยู่ใต้โลโก้ คำว่า Ford นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยจะมีระบบตรวจจับคนบนถนนนะครับพร้อม ป้องกันกันชนด้านหน้านะครับตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับก็เรามีระบบป้องกันไฟแยงตาแล้วก็ไฟสูง อัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์กะระยะมีหกจุดนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นั้นจะมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ ให้ด้วยครับระบบช่วยจอดของเราเนี่ยจะจอดเทียบข้างแล้วก็จอดเข้าซองให้แล้วก็จะมีออกจากช่องจอดเทียบข้างด้วยนะครับ คิ้วล้อเนี่ยเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับที่มาจากโรงงานนะจะทำสีเป็นสีเทากราไฟต์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับถูกทำการเปลี่ยนใหม่นะล้อแม็กต้องบอกว่า ปกติเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมฮะอันนี้ก็ใส่หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันแต่ว่าแม็กจะเป็นแม็กของ ลายแวมไพร์นะครับแล้วก็ใส่คู่กับยางโตโยไทนะครับเป็นรุ่น Open Country อาร์ ที นะครับก็เรียกว่าสวยงามนะครับตัวยางก็จะ ดอกใหญ่นิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ใหญ่เท่ากับยางของ เอ็ม ที นะครับนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าเน้นลุยๆหน่อยนะครับก็จะ สวยงามนะครับนี่ฮะ ก็เป็นของโตโยไทนะนี่ครับล้อแม็กนะครับมาให้ดูใกล้ๆนะ นะครับ ซีรีส์ยางของเขานะครับอยู่ที่ สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเองนะครับรุ่น Wildtrak ก็จะมีเพจนะครับคำว่า Wildtrak นะครับอยู่ตรงประตูนะครับแล้วก็ตัวของบันไดข้างนะครับสีดำตัดด้วยชายอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างแก้มข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo นะสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยกับตัวของ กรอบสีเทานะครับ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับทำกรอบสีเทานะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี พร้อมกับกล้องด้านข้างนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเตือนรถมาในจุดบอดด้วยนะครับ แล้วก็ตัวรถเองนะครับ ก็จะมีไฟด้านข้างนะ ตรงนี้นะครับ ส่องใต้กระจกนะครับ เพื่อเวลาเราขึ้นรถนะครับ หรือว่า จอดรถในที่มืดๆนะครับ ก็จะมีไฟสว่างให้นะครับ มือเปิดนะครับ ใส่ในส่วนของ เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ สีดำแล้วก็ตัวของด้านบนเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของราวหลังคานะครับ แบบยกนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีกันสาดสี่ชิ้น พร้อมกับฟิล์มเซรามิกนะครับ มีมาให้นะครับ อ่าเราไปดูมุมไกลๆนิดนึงนะครับ เป็นไงฮะ สวยงามเลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนล้อแม็กเป็นยางนะครับ ใส่ชุดครอบนิดนึงนะครับ อ่ะด้านท้ายนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ หก จุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ สีดำนะครับดำด้านนะ ในลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการสีดำด้านหรือสีดำเงานะครับ ตัวเพจนะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak แล้วก็ สี่คูณสี่ นะครับ มีกล้องขณะถอยหลังนะครับ แล้วก็ตัวของฝาท้ายนะครับ จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็ตัวเบาะแถวสามนะครับ จะเป็นเบาะแถวสามเนี่ยจะเป็นพับไฟฟ้านะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เบาะนะครับ ฝั่งนี้พอกดปุ๊บนะตัวเบาะก็จะพับลงไปนะครับ เบาะแถวสองเองก็พับราบได้นะครับ ใช้งานอเนกประสงค์มากนะครับ ฝาท้ายเองก็มีกันหนีบด้วยนะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าบางทีเราปิดนะครับเรามีเด็กอยู่หรือว่ามีใครอยู่นะครับ ก็ จะเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวบอยลองขวางดูนะครับ อ่านี่ครับขวางก็หยุดแล้วนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ อ่า เบาๆนะครับ ไม่ได้ว่าเจ็บเลยนะครับ แต่นิดเดียวก็นั่นแล้วนะครับ ฝาท้ายนะครับมี kick sensor นะ ใช้เท้าเปิดได้ด้วยนะครับ ให้เตะตรงเซนเซอร์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันนิดนึงนะครับ ให้ดูด้านในว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ด้านในนะครับมีไฟ ambient นะครับ ไฟ ambient สีฟ้านะครับ ไฟต้อนรับนะครับ เป็นสีฟ้า แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเดินด้ายสีเหลืองนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ เดินด้ายสีเหลืองนะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับ แล้วก็มีปักคำว่า Wildtrak แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอนะครับ อันนี้ไปเร็วนิดนึงนะ พอดีเดี๋ยวบอยต้องไปรีวิวคันอื่นต่อด้วยนะครับ หน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ ก็ บอกมาตรวัดต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ระบบการเปิดปิด ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ จะอยู่ที่พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยมีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ก็มีปรับพวกแอร์นะครับ แล้วก็ตัวของ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าที่ไม่บอกนะครับ ก็ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ต่างๆได้ถึง หก โหมดนะครับ มีที่ชาร์จไร้สายนะ ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ กระจก หลังคานะครับ มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าสวยงามแบบนี้นะครับเลย ถ้าลูกค้านะครับที่กำลัง สนใจนะครับรถ Next Gen Everest นะครับ ทุกรุ่นนะครับ สามารถที่โทรมาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ